เขาบอกว่าพ่อเนี่ยอายุประมาณ สี่สิบห้า ปี สี่สิบ ไม่เกิน ห้าสิบ ปีอย่างเงี้ยแม่ให้ข้อมูลมาว่าพ่อชื่อชัยวัฒน์ แต่ว่าทีนี้เนี่ย ค้นข้อมูลไปไปมามาเจอว่าชื่อชัยพัฒน์ ภูลบัณฑิตอะไร
อ้าวนามสกุลเดียวกันอ่ะ
ใช่
แต่ลูกเขาอยู่ครบนะ
ก็เลยมา อะไรนะ
ลูกเขาก็อยู่ครบนะ
ลูกเขาอยู่ครบเลยใช่ไหม
เออเขามีลูกเจ็ดคน
ใช่ใช่
แล้วก็อยู่บ้านซอยห้านู่นแหละมาอยู่นั่นหมดแต่ก่อนเนี่ยก็อยู่บางแก้วแล้วก็ย้ายมาอยู่นี่แล้ว
มันมันผิดตัวอักษรเดียว แล้วก็ข้อมูลข้อมูลที่ค้นหาได้แต่ยังไม่ confirm แหละยังไม่ปักปำหรอกว่าจะใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันเพี้ยนไปตัวอักษรหนึ่ง
จ้ะจ้ะ จ้ะ
แล้วชัยชัยพัฒน์เนี่ยใช่ไหมภูลบัณฑิตเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
อยู่ในเป็นลูกบ้านของของหมู่สิบสองเต้ก็
สิบสอง
ค่ะ
เลยมาหาพ่อผู้ใหญ่
จ้ะ
พ่อผู้ใหญ่ก็เลยบอกว่าอุ้ยนามสกุลนี้คุ้นๆก็เลยพามาหาแม่ตรงนี้นะครับผม
จ้ะจ้ะ
ก็เลยจะสอบถามว่าเมื่อสักประมาณยี่สิบแปดปีที่แล้วสักประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ยเขาเคยไปมีเมียอยู่แถวชัยนาทไหม
ไม่มี
หรอ หรือแม่ไม่รู้หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ แต่รู้ที่รู้ๆเนี่ยเมียมันที่เห็นเห็นเนี่ยสามคน
ที่เห็นเห็นเห็น
สวัสดีครับ
ลูกท้องละสองคนอ่ะ
ไม่เป็นไรแล้ว
ลองแล้ว
และล่าสุดนี่
แต่
คนเดียว
คนเดียว
อ่า เพราะแถวนี้มันจะมีนามสกุลคุณบัณฑิตคล้ายๆกันนะ
แต่ชื่ออ่ะชื่อ
ตอนนั้นที่แต่ชื่อมันชื่อลูกท่านนั่นน่ะ
เนี่ยเนี่ย
ตอนนี้เจ้าตัวเขาอยู่ที่ไหนเหรอ
เจ้าตัวเขาอยู่บ้านเนี้ย
เข้าไปแล้ว
นอนอยู่พอกลางคืนเขาไปทำงานกลางวันเนี่ยเขานอนอยู่บ้าน
อ๋อ
เข้าไปเรียกแล้วไม่อยู่
ลองไปถามเขาเสร็จ
อ๋อ
ไปเรียกได้ คุยเขาได้จ้ะ
เรียกได้ใช่ไหม
โอ้
นั่นแหละลองไปคุยกับเขาดูอีกทีผู้ใหญ่พาไปก็ได้นอนอยู่บ้าน
ได้ได้ครับ ได้ได้ครับ
ได้โอเคขอบคุณนะครับแม่
ครับผม
จ้ะจ้ะ
ขอโทษที่รบกวนนะ
เดี๋ยวผมไปดู
ไม่เป็นไร
ครับผม
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้